สาวกอัลติสห้ามพลาดนะคะ Toyota Altis บอกเลยพี่ราคาโคตรดี ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับลุงอีกแล้วนะคะกับลุงอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้พาพี่ๆมาหาอัลติสสักทีนะคะ หลังจากลงแคมรี่มาสองคลิปติดแล้วนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้พี่พามาชม Toyota Altis นะคะพี่ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ วันนี้นะพี่จะพาไปชมทั้งภายนอกภายในกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าภายนอกภายในของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงบอกเลย โคตรสวยเลยนะพี่ๆพี่ๆท่านไหนนะ พลาดไปนะเข้าให้พี่สีบอลสวยๆแบบนี้เรียบร้อยนะคะอ่ะเลขทะเบียนนะบอกเลยคุณพี่ได้เลขทะเบียนนี้เลย สี่ห้าห้าเจ็ด นะคะ บอกเลยโคตรสวยเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะคะพี่นี่ ไฟหน้าคุณพี่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวมีไฟ daytime มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบไฟเลี้ยวแบบเฉียวๆเนาะชอบไฟแบบดวงตาแบบนี้นะพี่คุ้มมากเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็นี่ ด้านหน้านะคะ พี่โครเมียมสองเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่โลโก้เป็นสีโครเมียมด้วยนะนี่ อ่ะมาที่กันชนนะคะพี่ๆขากันชนเป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่บอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะคะอ่าบอกเลยพี่คันนี้นะ เป็นรถหน่วยหน่วยงานนะ ประวัติศูนย์นะคะ พี่ดูได้เลยอ่า อ่ะเดี๋ยวให้มาดูล้อกันนะคะล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะล้อแม็กอลอยสี two-tone ค่ะเดิมๆจากศูนย์เลยนะพี่บอกเลยดิสเบรกได้หน้าหลังนะคะพี่และสวยมากนะคะล้อเป็นล้ออลอยสี two-tone ที่โคตรสวยเลยนะคะพี่ๆอ่าแล้วก็เนี่ยกระ กระจกนะคะคุณพี่จะได้เป็นกระจกแบบนี้เลยนี่ กระจกไฟฟ้านะคะพี่ดูเลยพี่ๆขามีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันที่ด้านในนะคะ ด้านในคุณพี่ได้ด้านในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าโคตรสวยเลยพี่ๆภายในนะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่บอกเลยคันนี้มีดีมากพี่ ภายในกว้างขวางนะคะนั่งสบายนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่กำลังตามหารถยนต์มือสองนะคะสวยๆนะมาเลยพี่ๆคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะคะพี่นี่ที่พักเท้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะประตงประตูเนาะเสาบีอ่ะให้ดูเสาบีนิดนึงพี่ น็อตไม่มีขันไขขยับนะพี่เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ บอกเลยพี่รถที่นี่เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ พี่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักนะคะ พี่ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับไมค์กอไมค์นะพี่ดูได้เลย นี่ บอกแล้วพี่ๆนี่เบาะสีเบจสวยๆแบบนี้ตึงๆนุ่มๆกันเลยนะคะ พี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยโคตรคุ้มเลยพี่สำหรับคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กระจกนี่โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ พี่ดูได้เลยนี่ โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ บอกเลยโคตรสวยเลยไฟท้ายนะคะ พี่ๆจะได้เป็นไฟท้ายแบบนี้เลย นี่ ไฟท้าย แอล อี ดี ลายไกด์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยาวๆเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาอยู่นะ ไฟท้าย แอล อี ดี ลายไกด์มาให้พี่เลือกชมแล้วนะคะอ่ะเรามาดูที่ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะพรมสะพรมสักราชค่ะพี่สะอาดสะอ้านนะคะ พี่สะอาดสะอ้านเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ บอกเลยพี่โคตรสวยเลยคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านล่างให้ดูนิดนึงปึ้ง นี่ ล้อนะคะ มีล้อเออเขาเรียกว่ายางอะไหล่เนาะยางอะไหล่เรามีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูที่ซีลทางมะพร้าว ซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากศูนย์ต้องเป็นสีครีมไข่แบบนี้เลยนะคะ พี่บอกเลยคันนี้คุ้มมากจริงๆนะคะน็อตเนิร์ดอะไรนะคะ พี่ดูเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูได้เลยนี่พี่นี่ สวยๆแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายนะของแท้ของเดิมนะคะนี่ ไฟท้ายของแท้ของเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ พี่ตาโตโยต้านะ ตารุ่นก็มีนะโคโรล่าอันติสเนี่ย สวยๆแบบนี้ค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี เรียงเส้นแบบนี้ เซ็นเซอร์ถอยสองจุดให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเราไปดูที่ฝั่งคนขับกันเลยนะพี่ๆ มา นี่ ฝั่งคนขับนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ บอกเลยโคตรสวยเลยนะ พี่ๆดูได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากจุดแรกเลย นี่ค่ะ ปุ่ม push start นะคะ พี่มีให้ทางด้านขวาสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ไม่นี่ให้ดูชัดๆไม่เป็นไมค์แท้ไม่เดิมนะคะ ไม่มีกับไมค์กอไมค์นะพี่อ่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ พี่เปลี่ยนวิทยุเนาะแอร์เป็นแอร์ manual นะพี่ๆขาเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอมีแยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ซี ดี ก็ฟังได้นะคะ พี่ขา นี่เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ เป็นขั้นบันไดสวยๆแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็มีนี่ ช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสองช่องนะคะ พี่แล้วดู ช่องเก็บของใหญ่ๆแบบนี้นะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้เลยนะคะ บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ พี่แล้วดู ปุ่ม Traction Control นะคะ กระจกออโต้หนึ่งบานเรียบร้อยค่ะพี่ บอกเลยภายในโคตรสวยเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบรถยนต์มือสองนะพี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆอะให้ดูรอบๆนะคะ นี่ ทุกอย่างนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ โอเคไหมพี่อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี พี่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนอ่าแค่นี้เองพี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันภายในตัวเครื่องกันเลยนะคะ ด้านหน้าว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ภายในตัวเครื่องนะพี่ๆบอกเลยพี่เยอะแบบนี้เลยดู ทุกอย่างนะคะพี่โครงสร้างหลักทุกตัวโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ พี่ดูได้เลย สาม อาร์ สาม แอล นะพี่ยังอยู่ทุก ทุกจุดนะคะครบครบเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะพี่น็อตนะคะไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะพี่ดูได้เลยเนาะนี่นี่เม็ดทุกตัวกลมดิกนะคะพี่ดูได้เลยนี่สติกกงสติกเกอร์อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยจริงๆนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบรถยนต์มือสองและสภาพดีสวยขนาดนี้นะแนะนำเลยนะคะดูได้เลยพี่ๆนี่ นี่ดูเลยนะพี่ สาม อาร์ สาม แอล มีครบๆแบบนี้นะคะไฟแท้ไฟเดิมนะโครงสร้างหลักนะคะโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ดูได้เลยนะคะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะบอกเลยพี่ ตัวนี้นะ คุ้มค่าอยู่ไม่ใช่คุ้มค่าอยู่คุ้มค่ามากเลยนะคะพี่กินน้ำมันประมาณเอ่อ สิบหกจุดหก โลลิตรเท่านั้นเองนะคะพี่บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาต้อง Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะหรือมาที่บริษัทเพชรยนต์ก็ได้นะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะพี่ๆเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะแล้ววันหน้านะคะมาพบกันใหม่นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ